สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Donut_KD ครับผม หลังจากที่ผมเก็บฝาโออิชิมาได้สักระยะหนึ่งเนาะก็ถือว่าแบบนานพอสมควรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องโออิชิให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมก็คือวันนี้ผมได้นำรหัสโออิชิที่ผมเก็บมาทั้งหมดนะครับ มาเติมในในเว็บตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งสามารถนำมาแลกกล่องโออิชิได้เนาะเพื่อลุ้น skin นั่นเองนะครับผมผมได้เติมไปน่าจะประมาณร้อยฝาได้นะครับผม ก็เราก็จะมีโอกาสได้รับ skin ของเทนนั่นเองนะครับผม skin ระดับ legend เนาะอย่างเฟี้ยวครับผม แล้วก็ skin ของเอเลนดอร์เนาะเป็น skin ระดับ Valor Pass ครับผม รวมไปถึง skin ของเอนโซนั่นเองเป็น skin ระดับ heroic เนาะซึ่ง skin เนี้ยผมมีแล้วนะครับผม และอีก skin ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ skin ของไบค์นะครับผมเป็น skin ระดับ limited เนาะ skin เนี้ยผมโคตรอยากได้เลยครับผม วันนี้ผมก็จะมาลุ้นนะครับว่าผมจะมีโอกาสได้รับ skin ไบค์ skin นี้หรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมเติมไปเนาะเอ่อกล่องโออิชิมันก็จะมาเข้าตรงที่ข้อความของเรานะครับผม ผมก็จะรับทั้งหมดเลยนะครับผมจะลองดูเนาะว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่กล่องนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผมรับกล่องโออิชิจากทางข้อความมานะครับผมจำได้ทั้งหมด หกสิบ กล่องนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น สิบสอง สามสิบสี่ สิบสาม แล้วก็ หนึ่ง กล่องนะครับผมผมคิดว่า หนึ่ง กล่องนี้จะเป็นกล่อง skin แน่ๆนะครับผมหนึ่ง skin เลยหรืออาจเราจะมีโอกาสได้รับแบบเป็น special ที่เราได้รับทั้งหมดทุก skin เลยก็ได้ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ไอ้สิบสอง กล่องเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูง อันนี้ สามสิบสี่ กล่องน่าจะเป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับส่วน สิบสาม กล่องน่าจะเป็นลูกแก้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเปิดทั้งหมดเลยให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สิบสอง กล่องแรกนะครับผม มาดูว่าจะเป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นลูกแก้วนะครับ ก็ได้ลูกแก้วมา สามสิบหก เนาะเมื่อกี้ โอเคครับผม กล่องนี้ก็ลองลุ้นกันนะครับ อันนี้จะเป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับผม กล่องนี้ก็น่าจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ อ่า ได้คัมภีร์ขั้นสูงมานะครับผม กล่องนี้ผมก็มาลองลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้ skin อะไร ผมอยากได้ skin ไบค์นะครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันเลย โอ้โห ได้ของเอเลนดอร์ครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าได้ skin อยู่นะครับผม ก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผม หกสิบ กล่องนี้ โอเคครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ